โอ้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้ อาจารย์เอาก่อนเนี่ย
เดี๋ยวมันนี้มาฝากเนื้อฝากตัวศิลปินน้องใหม่ ร็อกพลีชีพเปรม ปาเลสไตน์
ครับผม
มันนี้มาเพิ่นมาใส่ไก่เพลงนะพี่น้อง
ที่ห้องอัด
ต่
อาจารย์ต่อสตูดิโอ
อสตูดิโอที่
ประโคนชัยเนาะบุรีรัมย์เนาะ
คนชัยบุรีรัมย์แม่นครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับพี่น้อง
ห้องอัด ห้องอัดมาตรฐานเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ห้องอัดมาตรฐานครับ
ครับดนตรีมาตรฐานน้องมาตรฐาน
ครับผม
เครื่องมือมาตรฐานนะครับ
ครับ หนึ่งโปร
มือโปร
อีกไม่โดนกลอีกไม่โดนเกินรอ
พอกันแน่นอน
ไม่นานส่วนตัวครับ
ฮะ
ไม่นานเกินรอครับ
ไม่นานก็รอซิมีสองเพลง เพลงกันนะ ใจมุนกับ ขี่ข้วยเกือบตม
โอ้โห ชีไว้เกือบตม
อาจารย์ขี่ข้วยเกือบตมด้วยอาจารย์ครับผม
บดมโดนกันรอดพอกันแน่นอน
มาโดนเกินรอครับอาจารย์ครับ
เปรมปาเลสไตน์
ครับพี่โปรดิวเซอร์ใหญ่นะครับ
อัลบั้ม มือพีซี ผมมีแต่รับความบาดเจ็บ
ครับ
นะครับเปรมปาเลสไตน์ฝากด้วยนะครับพี่น้องนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผมครับผม
โอเคครับโอเคครับ